ฟุตบอลเนาะทุกๆคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีเหตุปะทะกันบ้าง จุดที่เรื้อรังนานที่สุดก็จะเป็นหัวเข่าครับกับข้อเท้าทายะเนี่ยมันดีกว่าตัวอื่นจริงๆ ลองนวดลองคลึงลองดูครับผมมันบรรเทาขึ้นมันค่อยๆมันค่อยๆดีขึ้นนะครับ
ปัญหาของผมเนี่ยหลักๆ แล้วผมจะเป็นคนออกกำลังกาย ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการอักเสบตามกล้ามเนื้อตามจุดต่างๆนะครับที่เ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวเอง ย้อนไปก็คือ 3 ปีที่ผ่านมา เขาบอกว่าอัตราที่จะเดินเหมือนเดิมมันจะไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าเป็นเข่าที่เขาบอกว่าลุกก็โอยนั่งก็โอย
เทียตาจิ้ว กำเนิดขึ้นมาในประเทศจีน ใช้สำหรับผู้ฝึกวิทยายุทธ ที่ต้องใช้ความแข็งแรง และอดทน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยาเพื่อบำบัดในยามที่ร่างกายบาดเจ็บ สูตรมากมายจากหลายสำนักต่างๆ จึงก่อกำเนิดขึ้น เป็นยาที่สกัดจากสมุนไพรหลายชนิด ใช้ในการรักษาอาการบาดเจ็บของกระดูก กล้ามเนื้อ ข้อต่อ เส้นเอ็น หรือจะเรียกว่าใช้ในการบำบัดการบาดเจ็บจากการเคลื่อนไหวที่ไม่ถูกต้อง ยาชนิดนี้จะเข้าไปปรับไหลเวียนเลือด สลายเลือดคั่ง ระงับปวด ยุบบวม ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น ข้อต่อ สลายพังผืด และเร่งการซ่อมแซมของเซลล์ จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ก่อกำเนิดน้ำมันนวดทายะ ทายะเป็นน้ำมันนวดซึ่งพัฒนามาจากสูตรยาโบราณ ของวิชาฝ่ามือทรายเหล็ก
ชื่อสนะสุวรรณโนครับผมชื่อเล่นชื่อทอมครับเป็นนักแสดงอิสระครับทุกวันถ้าว่างจากเสร็จงานนะครับก็จะไปเตะบอลกับพวกพี่ๆครับทีมผมเนี่ยซิกเกอร์สตาร์ FC นี่ก็คือเป็นทีมเกี่ยวกับพวกพี่ๆดาราพี่น้องในวงการนะครับฟุตบอลเนาะทุกๆคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีเหตุปะทะกันบ้าง จุดที่เรื้อรังนานที่สุดก็จะเป็นหัวเข่าครับกับข้อเท้าทายะเนี่ยมันดีกว่าตัวอื่นจริงๆ ลองนวดลองคลึงลองดูครับผมมันบรรเทาขึ้นมันค่อยๆดีขึ้นนะครับข้อเท้าเนี่ยมันใช้งานได้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็หัวเข่าเนี่ยจากที่เส้นผมก็จี๊ดเหมือนกันเวลาลงน้ำหนัก ทุกวันเนี่ยมันไม่ต้องมาพะวงแล้วครับแล้วก็สูดดมก่อนนอนอีกครับหลับสบายมันผ่อนคลายครับจากที่ผมเป็นภูมิแพ้เป็นหอบต้องพ่นยาก่อนนอนทุกคืนนะครับจนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพ่นยาลองเปิดใจดู ผมว่ามันจะดีสำหรับทุกคนครับผม
นิชกุลปัตมุกสิริครับผมปัญหาของผมเนี่ยหลักๆ แล้วผมจะเป็นคนออกกำลังกาย ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการอักเสบตามกล้ามเนื้อตามจุดต่างๆนะครับที่เล่น ก่อนหน้าที่จะมาเจอทายะ ผมก็ไปหาหมอแล้วก็ไปหาหมอนวด ทายา ยาแก้ปวด ทานยาด้วยครับ ครบหมดเลย ครับผมก็มันช่วยได้ในระยะสั้นๆ คนรู้จักแนะนำมาครับให้ไปลองใช้ดู ตัวทายะช่วยได้ดีมากครับ ก่อนออกกำลังกายผมจะใช้ก่อนหนึ่งครั้ง เพื่อช่วยลดอาการอักเสบ แล้วก็ตรงที่มีอาการอย่างเงี้ยครับ เราทาไปเลย ก็แนะนำครับว่าอยากให้ตัวนี้นะครับเข้ามาช่วยดูแลสำหรับคนที่มีอาการใกล้เคียงหรือว่ามีอาการเหมือนผมนะครับ
ชื่อธัญพัฒน์นะคะ ธนโชติเทียนศิลป์หรือว่าเรียกง่ายๆว่า DJA นะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวเอง ย้อนไปก็คือ 3 ปีที่ผ่านมา เขาบอกว่าอัตราที่จะเดินเหมือนเดิมมันจะไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าเป็นเข่าที่เขาบอกว่าลุกก็โอยนั่งก็โอยเนี่ยแหละค่ะเป็นอาการคนนี้โดยตรง จนมาจัดรายการอยู่ที่นี่ที่สบายดี มีคนแนะนำบอกว่าเนี่ยมีน้ำมันตัวหนึ่งนะ ตอบสนองในเรื่องของการปวดได้ด้วย ลองใช้ดู จากเข่าที่เวลาลุกขึ้นปุ๊บมันดังป๊อบก๊อบแก๊บแก๊บมันก็รู้สึกมันจะเริ่มเบาลงเบาลง จากที่เราเหยียดขาเมื่อก่อนไปวัดทิ้งนั่งไม่ได้เลย การยืดขาขึ้นการนั่งสบายขึ้น น้ำมันนวดทายะตัวนี้ตอบโจทย์ให้กับสำหรับคนที่มีอาการปวดนะคะ โดยเฉพาะคนนี้ปวดเรื่องเข่า ปวดมานานทรมานมานาน ต้องลองแล้วคุณจะรู้เองว่า ทายะดีอย่างไร
เทียตาจี้ กำเนิดขึ้นมาในประเทศจีน ใช้สำหรับผู้ฝึกวิทยายุทธ ที่ต้องใช้ความแข็งแรง และอดทน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยาเพื่อบำบัดในยามที่ร่างกายบาดเจ็บ สูตรมากมายจากหลายสำนักต่างๆ จึงก่อกำเนิดขึ้น เป็นยาที่สกัดจากสมุนไพรหลายชนิด ใช้ในการรักษาอาการบาดเจ็บของกระดูก กล้ามเนื้อ ข้อต่อ เส้นเอ็น หรือจะเรียกว่าใช้ในการบำบัดการบาดเจ็บจากการเคลื่อนไหวที่ไม่ถูกต้อง ยาชนิดนี้จะเข้าไปปรับไหลเวียนเลือด สลายเลือดคั่งระงับปวด ยุบบวม ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น ข้อต่อ สลายพังผืด และเร่งการซ่อมแซมของเซลล์ จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ก่อกำเนิดน้ำมันนวดทายะ ทายะเป็นน้ำมันนวดซึ่งพัฒนามาจากสูตรยาโบราณของวิชาฝ่ามือทรายเหล็ก